เอานะครับ
ครับ
โอเคครับ เอ่อคือวันนี้คณะทนายความ ของเยาวชนที่ถูกขังอยู่เจ็ดคนจากกรณีที่ไป รณรงค์เกี่ยวกับร่างรัฐธรรมนูญฉบับนี้ พวกเรา ทนายความแล้วก็ศูนย์ทนายความสิทธิมนุษยชนเนี่ยก็ได้มาเยี่ยม พบลูกความเป็นครั้งแรก ก็ได้สอบถามก่อนว่าเป็นยังไงบ้างคือทุกคนตอนนี้ก็ยังถูกขังอยู่ที่ แดนหนึ่งนะฮะแต่ แยกห้องกัน แล้วก็เป็นผู้ต้องขังก็ต้องโกนหัวเออต้องตัดผมสั้นแต่งชุดนักโทษทำงานตามที่เรือนจำจะให้ทำผมก็สอบถามแล้วปรากฏว่าทุกคนก็มีกำลังใจดี นะ ทุกคนฝากมาบอกกับพวกเราว่า ทุกคน ยังยืนยันว่าสิ่งที่ พวกเขา ได้ทำเนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ว่าจะเป็นกฎร่างรัฐไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญฉบับนี้หรือเกี่ยวกับ ระบบประชาธิปไตย หรือกติกาที่ประเทศไทยรับปากกับนานาชาติไว้เนี่ยเขาบอกเขาใช้สิทธิ์ตามกฎหมายที่เขาได้ที่เขามี เหตุที่เขาเคลื่อนไหวรณรงค์เรื่องรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เพราะว่าเขาเห็นว่า กฎหมายรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นกฎหมายสำคัญ ที่จะมาใช้ในการปกครองประเทศ เขาจึงได้ คนหนุ่มสาวพวกนี้ก็เลยรวมตัวกันเพื่อชี้แจงให้กับประชาชนไปลนไปลงประชามติ เขายืนยันว่าเขารณรงค์ให้ประชาชนไปลงมติ ลงประชามติรับหรือไม่รับก็แล้วแต่ประชาชนแต่ในขณะเดียวกันเขาก็ชี้ให้เห็นถึงความบกพร่องความ ที่ยังมีปัญหาอยู่ ในเชิงทฤษฎีทางกฎหมายว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีข้อด้อยประการใดบ้าง เขายืนยันว่าสิ่งที่เขาทำ ในอดีตปัจจุบันและจะทำต่อไปในอนาคตเนี่ยเขาก็ยังยืนกรานว่าเขาจะทำสิ่งเหล่านี้ต่อไปนะครับ ผมถามเขาเขาก็ยืนยันว่าเขามีกำลังใจดีถามว่า มีปัญหาอะไรไหมที่จะบอกกับประชาชนข้างนอกเนี่ย นะครับ เขาก็ฝากบอกมาหรือเขาก็เขียนจดหมายเมื่อกี้นี่เลย ฝากผมมา ฝากสื่อมวลชนไปสู่ประชาชนข้างนอกว่า เขาบอกว่ามีจดหมายฉบับหนึ่งเขาว่าเขียนที่แดนหนึ่งเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันครบรอบการมีรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวเป็นผลผลิตของการเปลี่ยนแปลงการปกครองในวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า ซึ่งนำโดยคณะราษฎร อันเป็นหมุดหมายสำคัญของหลักประกันสิทธิเสรีภาพของประชาชน และได้สถาปนาการเมืองการปกครองที่เป็นของประชาชน รัฐธรรมนูญฉบับวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน จึงทำให้ประชาชนชาวไทยสามารถเชิดหน้าชูตาทัดเทียมกับประชาชนในนานาอารยประเทศได้ อย่างไรก็ดีเป็นที่น่าเสียดายที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้อันเป็นเจตนารมณ์ของการเปลี่ยนแปลงการปกครองได้ถูกทำลายลง แต่รัฐธรรมนูญฉบับดังกล่าวนี้ก็ได้สถาปนาความใฝ่ฝันของประชาชน ที่จะไม่ยอมกลับไปถูกกดขี่ข่มเหงอีกต่อไป แม้พวกเราทั้งเจ็ดคนจะถูกคุมขัง แต่เจตนารมณ์และอุดมการณ์ของพวกเรายังคงใฝ่ฝันถึงเสรี และยังมีความหวังที่จะเห็นความเปลี่ยนแปลงไปสู่อนาคต ที่ประชาชนชาวไทยเป็นใหญ่ โดยมีความเสมอภาคและเสรีภาพเท่าเทียมกัน พวกเราทั้งเจ็ดคนจึงขอร่วมรำลึกถึงรัฐธรรมนูญฉบับแรกของประเทศไทย ไปกับพี่น้องประชาชนข้างนอก โดยมุ่งหวังว่าสักวันหนึ่ง ประชาชนจะเป็นผู้กำหนดอนาคตของประเทศชาติได้ต่อไป ลงชื่อ เจ็ดประชาธิปไตยใหม่ในห้องขัง อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากจะให้ผมมาบอก นะฮะซึ่งรายละเอียดอันเนี้ย ถ้าท่านอยากได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมได้จดไว้อีกฉบับหนึ่งแล้วก็ ถ่ายไปกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาบอกด้วยวาจาฝากมาบอก และเขาฝากกลอนมาบทหนึ่งก่อนที่ท่านจะถาม <laughs> เขาร่วมกันแต่งกลอนข้างในทั้งเจ็ดคนว่า หากท่านจุดจุดจุดสถาปนาอำนาจรัฐเผด็จการ เราจักยืนหยัดต้านทานอำนาจเถื่อน แม้นไม่ได้เห็นตะวันและแสงเดือน เราจักไม่ลืมเลือนไม่ลืมเลือนเจตนารมณ์เจ็ดประชาธิปไตยใหม่ผู้ต้องขัง นี่เขาฝากมาให้ท่านทั้งหลายนะครับ ส่วน เรื่องคดี ตามที่รู้กันอยู่แล้วว่า ศาลทหารเนี่ยได้ มีหมายขัง เยาวชนทั้งเจ็ดคนไว้มีกำหนดสิบสองวันจนถึงวันที่ ห้า กรกฎาคม โดยในวันนั้นที่ขึ้นศาลเนี่ยศาลได้กำชับ หาเหตุผลว่าทำไมต้องขังเด็กเหล่านี้ไว้ พนักงานสอบสวนสภ.บางเสาธง ก็ยื่นคำร้องคัดค้านการประกันตัว เขาคัดค้านไม่ให้เด็กทั้งเจ็ดทั้งสิบสามคนได้รับการประกันตัวโดยอ้างว่าเด็กพวกนี้ ตั้งใจจะกระทำผิดซ้ำอีก และหากให้ประกันไปเด็กพวกนี้ก็จะไป ข่มขู่คุกคามเป็นอุปสรรคต่อการสอบสวนและการดำเนินคดีของศาล ศาลได้พิจารณาโดยรอบคอบแล้วก็เลยให้ขังเด็กไว้ ผมก็ถามเด็กว่าแล้วจะเอายังไงกัน เขาบอกว่าเขาก็ยังยืนยันต่อสู้ตามเจตนารมณ์ตามจดหมายที่เขามีถึงพวกเราเนี่ยแหละ แล้วเขาขอว่า ขอให้พี่น้องประชาชนเพื่อนเขาที่อยู่ข้างนอกอะรณรงค์ตามอุดมการณ์ของเขาต่อไป ผมถามว่า แนวทางการต่อสู้คดีเนี่ย ปรึกษาร่วมกันแล้วเนี่ย เด็กทั้งเจ็ดคนเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นนักศึกษาปริญญาโทนะมีปริญญาโททั้งกฎหมายทั้ง คณะศึกษาศาสตร์ทั้งคณะรัฐศาสตร์เนี่ยเขายืนยันว่า สิ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นการรณรงค์ เพื่อให้ประชาชนไปใช้สิทธิประชามติในวันที่เจ็ดสิงหา เอกสารส่วนหนึ่งก็เป็นเอกสารที่เขา ได้มาจากกกต.ส่วนความเห็นของเขาที่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มีข้อด้อยอย่างไรบ้างเขาก็จะแสดงโดยเปิดเผยและชัดเจน ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่นักวิชาการทั่วไปก็พูดถึงกันตลอดแม้แต่ในการประชุมสนชหรือแม้แต่ กลุ่มการเมืองบางกลุ่มก็ออกสื่อทางอิเล็กทรอนิกส์อธิบายความว่า รัฐธรรมนูญนั้นดีอย่างไรเพราะฉะนั้นเขาจึงถือว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะอธิบายว่ารัฐธรรมนูญของเขาเนี่ยดีด้อยอย่างไรไม่ดีอย่างไร แต่เขารณรงค์ให้ทุกคนไปลงประชามติเพราะฉะนั้นเขาจึงถือว่าเขา มีสิทธิ์ที่จะทำภายใต้กฎหมายของรัฐบาลทหารเองตามมาตราเจ็ดของพระราชบัญญัติการลงประชามติ ซึ่งให้สิทธิเสรีภาพของบุคคลที่จะเผยแพร่ความคิดเห็นอันนี้คือประการที่หนึ่ง ประการที่สอง เขาให้ ความเห็นต่อคณะทนายความว่าเนื่องจากเขาเป็นพลเรือน เขายืนยันว่า เขาเป็นพลเรือน กระทำความผิด โดยการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเกี่ยวกับกฎหมายรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเขายืนยันว่า เขาไม่ต้องขึ้นศาลทหาร เขาจึงเรียกร้องให้รัฐบาลทหารชุดนี้ ยกเลิกการตั้งข้อกล่าวหา แล้วห้ามนำเขาขึ้นศาลทหารต่อไป อันนี้คือแนวทางการต่อสู้คดีที่ได้ปรึกษากัน ในเมื่อลูกความของเรามีเจตนาอย่างนี้คณะทนายความก็ได้รับมาและจะมาศึกษาปัญหาข้อกฎหมายต่อไป ซึ่งในขณะนี้เขาบอกว่า เขาอยู่ภายใน ด้วยกำลังใจที่แข็งแกร่ง ตามเหมือนบทกลอนที่เขาให้พวกเราเนี่ยนะเขาบอกว่า เมื่อเขามาเคลื่อนไหวรณรงค์ข้างนอกไม่ได้ เขาเองก็ ขณะนี้ก็ทำกิจกรรมรณรงค์เรื่องรัฐธรรมนูญ กับเพื่อนนักโทษในเรือนจำอยู่ขณะนี้ ซึ่งเขาทำกันอย่าง เปิดเผยเพราะเขาถือว่าเมื่อไม่ให้เสรีภาพที่จะอยู่ข้างนอกเขาคิดว่าข้างในคงจะมีเสรีภาพมากกว่า และสุดท้ายเขาก็เรียกร้องให้รัฐบาลทหารเนี่ยยกเลิกการตั้งข้อกล่าวหาพวกเขาแล้วร่วมกับพวกเขาเดินหน้าประเทศไทยไปสู่ประชาธิปไตยโดยการเปิดโอกาสให้ประชาชนมีโอกาสรณรงค์เกี่ยวกับ การลงประชามตินี้โดยเร็ว นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ได้คุยกันมาหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับ
สรุปว่าผลัดแรกนี่ก็คือจะไม่ยื่นเลยใช่ไหมครับ
กรณีถูก
ผมผมถามเขาเกี่ยวกับเรื่องการขอยื่นปล่อยตัวชั่วคราว เขาก็ตอบผมว่าขณะนี้เขายังไม่มีความคิดที่จะยื่นปล่อยตัวชั่วคราว นะฮะเพราะว่า เขาเห็นว่าเขาไม่ควรจะต้องขึ้นศาลทหาร หากเขาไปยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวที่ศาลทหาร เขาก็จะต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขของการขอปล่อยตัวชั่วคราวของศาลทหารซึ่งไม่ใช่ศาลพลเรือนซึ่งเขารับไม่รับ แต่ผมก็ได้บอกเขาอย่างนี้ฮะว่า หากมันมีเหตุเกี่ยวกับเรื่องความเจ็บป่วยเพราะตอนนี้มีเด็กสองสามคนที่มีอาการเจ็บป่วย ซึ่งทางเราพยายามจะติดต่อให้กับทางเรือนจำเนี่ยดูแลเด็กพวกนี้ด้วย เขามีการเจ็บป่วยเป็นปวดฟันบ้างเป็นไข้หวัดเป็นไข้สูงมั่งนะฮะเพราะสภาพภายในเรือนจำปัจจุบันเนี่ยเขาเองก็มีแค่ผ้าห่มผืนเดียวเองครับ
กรณีถูกใช้งานในเรือนจำค่ะ ทางทนายจะทำยังไงไหมคะ
ผมเองคิดว่าผมจะขอทำหนังสือมาปรึกษากับทางเรือนจำคืออย่างนี้ฮะ ที่ถามผมเนี่ยเพราะว่า นักข่าวอาจจะเคยได้ข่าวเพราะญาตินำมาบอกกับผมว่าเด็กพวกนี้เมื่อเข้าไปในเรือนจำเนี่ยปัจจุบันต้องไปถูกทำงานหนัก คือ ขัดห้องน้ำ ทิ้งขยะ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ย โดยหลัก คนเหล่านี้เป็นเพียงผู้ต้องสงสัยและถูกต้องขังไว้ ใช่ไหมฮะกติกา สิทธิพลเมืองที่ประเทศไทยเป็น ภาคีอยู่หรือกติกาเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติและกฎหมายของไทยเองเนี่ย ก็ยอมรับก็บังคับไว้เลยถึงขนาดว่าจะปฏิบัติต่อบุคคลที่ถูกต้องขังที่ยังไม่เป็นผู้ต้องหาไม่ได้ เพราะฉะนั้นการที่เป็นผู้ต้องขังที่มีโทษจำคุกถึงที่สุดอาจจะต้องฝึกงานอาจจะต้องทำงานหนักแต่หากเด็กพวกนี้เป็นเพียงผู้ต้องขัง เขาไม่สมควรที่จะต้องมาทำงานหนักเพราะงั้นก็เขาก็แจ้งผมมาผมก็จะทำหนังสือไปถึงเรือนจำเกี่ยวกับประเด็นนี้นะฮะน้องๆเนี่ยเดี๋ยวจะทำหนังสือไปว่าสอบถามว่าจะตกลงจะทำกันอย่างนี้หรือนะฮะครับ
ส่วนผลัดสองนี่ก็คือต้องคุยกันอีกทีใช่ไหมครับพี่
คืออย่างนี้ฮะตอนนี้เรายังไม่ได้คุยถึงเรื่องอะไรเลยนอกจากเรื่องการการต่อสู้คดีผลัดสองก็เป็นหน้าที่ของตำรวจจะต้องมาพาตัว เบิกตัวไปที่ศาล แล้วตำรวจพนักงานสอบสวนก็จะต้อง ขอศาลจะฝากขังต่อหรือจะปล่อยเด็กก็ว่ากันไปหรือจะไปฟ้องศาลก็ว่ากันไปนะฮะอันนี้ขั้นตอนตามกฎหมายทหารนะนะ ผลัดสองก็คงเป็นหน้าที่ของเราต้องไปที่ศาล ทหารกรุงเทพเพื่อคัดค้านการฝากขังผมเข้าใจว่าเขาน่าจะพาตัวไปฝากขังประมาณวันที่สี่นะครับ เขาคงไม่ไปวันสุดท้าย
พี่พี่ดาสงสัยว่าคือที่น้องบอกว่าเอ่อไม่ต้องการที่จะขึ้นศาลทหารเนี่ยเพราะว่าเป็นการ อ่ารณรงค์เรื่องประชามติแต่ว่าโดนข้อหาขัดคำสั่งหนึ่งสามสาม
เอ่อถ้าถามมาอย่างนี้ครับ คือมีข้อหาหนึ่งที่เจ้าหน้าที่คือเขาตั้งข้อหาทั้งหมด สี่ห้าข้อหาในไหนถามแล้วผมขอพูดเรื่องข้อหาหนึ่งก่อน ในคำร้องฝากขังเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครได้เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ มีการกล่าวหาว่ากระทำความผิดโดยการแจกจ่ายเอกสารที่ล้อเลียนผู้นำ เอกสารลำดับที่สามในคำร้องฝากขังของสภ.บางเสาธงเนี่ย ระบุว่าเด็กผู้นี้กระทำความผิดเพราะแจกเอกสารลำดับที่สามเป็นเอกสารล้อเลียนผู้นำซึ่งล้อเลียนยังไงผมก็อยากให้พวกท่านไปตามดูกันแล้วกันนะเพราะมันเป็นข้อมูลในคดีซึ่งผมอาจจะยังไม่ขอมาเปิดเผยแต่มันเป็นข้อหาที่เขาก็ตั้งอ่ะ คือตอนนี้เด็กถูกตั้งว่า ทำผิดฐานผิดพรบลงประชามติ มั่วสุมชุมนุมกันตามตามคำสั่งที่สามห้าแปดเกินห้าคน และผิดข้อหา คำสั่งคมช.พวกคุณรู้จักคมช.ไหมคณะปฏิวัติรุ่นพี่ของคณะทหารชุดนี้เขายังไปงัดเอาคำสั่งของคมช.ที่เป็นรุ่นพี่เนี่ยมาลงโทษเด็กว่าไม่ยอมพิมพ์ลายนิ้วมือ แล้วก็ผิดข้อหาไม่แสดงบัตรประชาชน ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นเอกสารที่เกี่ยวกับเรื่อง คดีที่เข้าไปรณรงค์ทั้งนี้แล้วก็มีการล้อเลียนผู้นำด้วยอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น การที่เขาที่ถามว่าเกี่ยวกับเรื่อง เอ่อ เมื่อกี้ถามว่าเรื่องเกี่ยวกับศาลทหารใช่ไหม ก็คือเขายืนยันว่ามาตรคำสั่งที่ สามทับห้าแปด ที่ห้ามมั่วสุมชุมนุมทางการเมืองเนี่ย หมดสิ้นไปแล้ว เพราะว่าหลังวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เนี่ย สภานิติบัญญัติแห่งชาติของคณะทหารเองอ่ะออกกฎหมายว่าด้วยการชุมนุมสาธารณะ ซึ่งหมายความรวมถึงการชุมนุมทางการเมืองด้วยพรบชุมนุมสาธารณะเมื่อออกมาภายหลังก็ต้องยกเลิกคำสั่งคสช.ที่ สามทับห้าแปด ไปเรียบร้อยแล้ว เพียงแต่ว่าความผิดของเขาที่ไม่แจ้งการชุมนุมหรือแจ้งแล้วเราไม่ทราบเนี่ยนะ ก็เป็นเรื่องที่ต้องไปขึ้นศาลพลเรือน เพราะฉะนั้นความผิดตามคำสั่งคมช.ก็ต้องขึ้นศาลพลเรือนอยู่แล้วความผิดฐานล้อเลียนผู้นำก็ต้องขึ้นศาลพลเรือนอยู่แล้วความผิดฐานไม่แสดงบัตรประชาชนก็ต้องขึ้นศาลพลเรือนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็เห็นว่าเขาไม่ไม่เห็นมีเหตุผลที่จะต้องเอาตัวเขาไปขึ้นศาลทหาร นอกจากว่า ท่านผู้นำไม่เชื่อใจศาลพลเรือน
กรณีพรบประชามติค่ะ เดี๋ยวจะมีการตีความภายในวันที่เก้านี้ ถ้าเกิดว่าตีความว่าพรบไอ้มาตราหกสิบเอ็ดอะ ว่าขัดรัฐธรรมนูญ อันนี้ข้อหานี้จะหลด ตัดไปไหมคะ
เอ่ออันนี้ผมไม่แน่ใจว่าทาง ทางการไทยทหารไทยเนี่ย จะมีเทคนิคยังไงที่จะดำเนินคดีกับเด็กนี้ต่อหรือเปล่า เพราะถ้าเกิดถามอย่างที่คุณถามก็คือว่าพรบนี้ก็ต้องถูกยกเลิกไปแล้วไอ้ข้อกฎหมายข้อนี้ถูกยกเลิกไป เขาก็ไม่ผิดแต่อย่าลืมว่ามีผู้ใหญ่ ระดับรองนายกรัฐมนตรี รวมทั้งสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติของคณะทหารพูดว่า แม้ไม่ผิดพรบมาตราหกสิบเอ็ดวรรคสองวรรคสามเขาก็มีกฎหมายอื่นมาเล่นงานเด็กไม่ใช่หรือ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถจะไปคาดเดาได้ว่าเด็กพวกนี้จะถูกตั้งข้อหาอะไรอีกหรือเปล่า
พี่ครับในเมื่อเมื่อลูกความเขามีประสงค์แบบนั้นแล้วเนี่ย ทางทางทนายจะมีการยื่นคำร้อง ต่อศาลในศาลต่อไปหรือว่าตาม
อ๋ออันนี้เป็นปัญหาข้อต่อสู้ที่เราโต้แย้งไว้ตั้งแต่ตอนฝากขังครั้งแรกแล้ว อันนี้ศาลทหารเขาพิจารณาเพียงแค่ว่าเขาต้องการที่จะขังเด็กไว้ระหว่างการสอบสวนเท่านั้นเอง ซึ่งอันนี้เขายังไม่ได้พิจารณาในประเด็นที่เราคัดค้านว่า เพราะเราคัดค้านอยู่แล้วตั้งแต่วันที่พาเด็กไปฝากขังที่ศาลทหารกรุงเทพว่า คดีนี้เป็นคดีขึ้นศาลพลเรือนอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้แต่ตามกฎหมายของคณะทหารเองเนี่ยคดีนี้ก็ต้องขึ้นศาลพลเรือน เว้นแต่ว่า คนทำดำเนินการมีความไม่มั่นใจในศาลพลเรือนก็ว่ากันไป แต่พวกเรามั่นใจ แล้วเรายินดีที่จะผมถามเด็กแล้วเด็กทุกคนยินดีที่จะไปขึ้นศาลพลเรือน เพื่อพิสูจน์ว่าผิดหรือไม่ผิด
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
เออเอกสารนี้ลองถ่ายไปก็นะ เพราะว่า
พอดีมีโพสต์ของโรมอีก